ก็ขอกราบสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้จะมาสอนแบบเนี่ยครับ เห็นไหมครับทำไมผมมีจ็อกเกอร์แบบขยับภาพเปลี่ยนภาพได้นะครับผม มันมีเสียงเพลงด้วยนะครับ ดู โอเคครับ แค่นี้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับผม โอเคครับ ใครอยากทำได้แบบนี้ก็โหลดแอปนี้มาครับ นี่ นี่ครับผม แอปเปลี่ยนภาพ พิมพ์แค่เปลี่ยนภาพไปเฉย กูจำชื่อไม่ได้ครับผม ขอโทษที่มีคำหยาบด้วยนะครับ แล้วก็แอป TikTok นะครับผม ให้กดเข้าไปในแอป TikTok ครับผม โอเคนะครับผู้ชม รอแป๊บ โอเคครับ รอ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 โอเครอครับ ผมแค่สอนครับ เขาไม่ใช่สปอนเซอร์ผม สมมติผมจะเอาคลิปนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับ นี่ท่านผู้ชมกดเข้าไปครับ กดเข้าไปเลยครับผม นั่นตรงนี้ครับผม ที่ท่านผู้ชมกดเข้าไปนะครับ นี่ตรงนี้ครับผม กดเข้าไปครับ นี่ครับผม กดไปแล้วทำไมครับ ท่านผู้ชมจะเจอตัวแบบมันเป็นสามจุดใช่ไหมครับ กดเข้าไปในนี้ครับผม กดไปเลย ถ้าเกิดคุณเจอไอเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับผม เอ้ยผิดผิดเข้าไปก่อน โอเคโอเค ขอโทษครับ เมื่อกี้มันเด้งเฉยๆครับ เนี่ยกดเข้าไปในสามจุดๆครับ นี่ครับ เจอแอปก็กดเข้าไปครับผม โอเคครับ รอมันดาวน์โหลดครับเรามันมีอันนี้ครับ ให้เลือกอันที่สองครับ กดเข้าไปครับ อันนี้ครับ กดตรงนี้เลยครับปึ๊บ ออกมาครับ นี่ครับ ผมจะได้คลิปนี้มาเลยนะผม อ๋อหอแค่ป่ะครับผม โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ด้วยครับท่านผู้ชม ผมสอนเสร็จละ เดี๋ยวมีอะไรแปลกใหม่เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ จะไม่ซ้ำเหมือนช่องอื่นนะครับ ขอโทษที่มีเสียงติดขัดอะไรด้วยนะครับ แล้วก็เสียงรบกวนครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้